ถอนหุ้นทั้งหมด
สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว LPS กันนะคะ ก็วันนี้ได้มา 4 ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากตัวนี้ แอบแกะไปแล้วนะคะ
ฉันสับสนน่ะ
แอบแกะไปแล้วนี่จะเป็น LPS รุ่นใหม่
ฉันไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเลว
นะคะ ตัวนี้ ไอ้
หรือว่าใครกันแน่ที่ใส่หน้ากากคนดี
นี้นะคะ ก็ซื้อมา
แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเป็นคนที่ชั่วช้าและเลวทราม
นะคะ นี่เขาจะมีใบ
ฉันตามหาความจริงอยู่เนี่ย
อะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ
พวกแกให้เวลาฉันหน่อยกันแล้วกันนะ
นี่มันจะเป็น
ให้ฉันแน่ใจก่อน
ผีเสื้อ
ฉันถึงจะกล้าเปิดใจยอมรับเขาขึ้นมา
อันนี้มันจะเป็นแบบ
ถึงตอนนั้นน่ะแกไม่แก่จนถือไม้เท้าก้าวลงจากคานเลยหรือไง
เหมือนแบบรุ่นเก่าเรียนเอ้ย รุ่นใหม่เรียนแบบรุ่นเก่านะคะ
ฉันไม่แคร์ฉันก็ไม่รีบด้วย
ก็จะสั่นหัวได้ด้วย
รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไปสอยราคาผืนก็แล้วกัน
เราชอบดึงที่มันเล่น ดึงแล้วมันก็กลับมาเป็นแบบเดิมนะคะ
ตามใจ แต่ฉันก็อิจฉาแกอะ
ถ้าเสียงทีวีดังไปก็ขอโทษด้วยนะคะ
ทำไมผู้ชายของฉันไม่เป็นแบบนี้บ้าง ฉันจะไม่ให้รอนานเลยนะ
นี่ดูตรงคอมัน เขาก็จะมีประกอบ
ฉันจะกระโดดเข้าใส่เลย
อะไรบาๆ
ขอให้เห็นสักนิดนึงเถอะว่าชอบฉัน
ข้างหลังนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เขาจะไม่มี accessory อะไรมาให้เลยเพราะเขาเป็นรุ่นใหม่
โดด น่ากลัว
นะคะ
ก็คนมันพร้อมมากนี่
ก็
ตกลงจะไม่เลิก
อันนี้นะคะเราอยากได้ตัวนี้มาป่ะ
ไม่สนใจ ก็คนมันรักน่ะ
อยากได้
มันก็ให้อภัยได้ตลอดชีวิตแหละ
อะ
นี่พวกแกรู้ไหมว่าที่ฉันตกลงรับงานเลขาเขาอะ
ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวลิงนะคะ
เพราะอะไร
อยากได้
ตกลงอะไรของแกเนี่ยไม่ใช่เหตุผลนั่นแล้วใช่ไหมไอ้ที่บอกว่าไม่อยากจะนั่งสวยไปวันๆกลัวจะฟุ้งซ่านตายเนี่ย
อยากได้มากเลยอะ นี่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่แล้ว
ตัวต่อไปอันนี้จะเป็น LPS รุ่นเก่า
โหเวลาเปลี่ยนได้คนต้องเปลี่ยนได้ส
นะคะนี่
ิ
คือดีใจมากเลยได้เจอแต่รุ่นเก่าเต็มไปหมดเลยนะคะ
คิดว่า ที่เขาอยากให้ฉันเป็นเขาอะ ก็เพราะว่าเขาอะอยากอยู่ใกล้ชิดฉัน
คือเราเป็นคนแบบชอบรุ่นเก่า แบบชอบรุ่นเก่า
เขาอยากศึกษาฉัน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รุ่นเก่าอ่ะมันจะแบบไม่มีแล้ว
เขาก็ แปลว่าเขาชอบฉันนะ
เราก็ควร ซื้อเก็บไว้นะคะ
โอ้ยนี่มันโนมากกว่าฉันเลยไหม
น่ารักอ่ะ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เขาแตกต่างกันนะคะ
ไอ้นี่มันกินข้าวจริงป่ะฉันว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่า ฉันเลี้ยงแกเอง
แต่เราชอบรุ่นเก่ามากกว่ารุ่นใหม่
ไป เชิญเธอเดี๋ยวอย่าง
รุ่นใหม่มันจะเป็นตัวแบบไหนอะ
ฉันจะไปดูผัวฉัน
มันจะเป็นตัวแบบนี้
ป่านเนี้ยไม่รู้ไอ้แก่นั่นน่ะจะฆ่าพี่เป้จริงๆแล้วตอนไหนไม่รู้เนี่ย
นะคะ ก็แบบ แปลกนะคะไม่เหมือนรุ่น
เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้คิดไปเองนะ
เอ้ย รุ่นใหม่ ใช่ไหมเราพูดผิดละเนี่ยรุ่นใหม่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนรุ่นเก่า รุ่นเก่าเขาจะดูดีกว่านะคะเดี๋ยวอันนี้เราแอบแกะนะคะ แล้วเราออกมาแล้วเนี่ยเราแอบแกะไปแล้ว ตัวนี้จะเป็น sparkle นะคะ จะเป็นกบ มีเพชรด้วย อันที่จริงมันก็ไม่ได้น่ารักอะไรหรอกนะคะแต่เราซื้อมา
พวกคุณ ไม่หิวเหรอ ไม่เห็นแดกสักคำ
เพราะเห็นมันเป็นรุ่นเก่า
หรือว่ากินกับข้าวบ้านฉันไม่ได้
นะคะ ก็นี่ อันนี้จะเป็นกบที่เรามีอยู่แล้ว
อ๋อคืออย่างนั้นค่ะ คือบกมีเรื่องต้องคุยกับกรีนค่ะ
นะคะเรามีกบอยู่แล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้คุย
นี่ขอบตามันเริ่มดำแล้ว
ยังไม่ได้ทานค่ะ
มันเริ่มดำแล้วค่ะ
แต่บกก็นิสัยอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าทำงานไม่เสร็จเนี่ยก็จะไม่กินไม่นอนโอ๊ย
แต่เราชอบตัวนี้มากกว่า ตัวนี้อีกนะคะ
อ๋อส่วนบัวค่ะ
น่ารัก accessory ของมันก็จะมีเป็นเป็ด
ด้วย เยี่ยมค่ะ
นะคะ เป็นเป็ดสีเขียว นะคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ลืมโต๊ะตะกี้ช่วยงานด่วน
สำหรับเรามีสองตัวน่ารักนะคะ
ไม่ได้บอกอะไรไว้ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็กลับมาทำงานกัน
ก็ ลืมบอกไป เขาจะมี
ค่ะ
สติกเกอร์มาให้ด้วย อันนี้เป็นสติกเกอร์รูปหนู
แต่ว่า เดี๋ยวผมต้องไปส่งน้องฟ้าก่อนนะครับ
สำหรับกล่องนี้ราคา
คุยก่อนก็ได้นะกฤษ
195 บาทนะคะ
ดูท่าทางคุณเมเปิ้ลเขาจะร้อนใจ
อันนี้ก็ 195 บาท ทุกตัวที่เราซื้อมา 4 ตัวนี้ราคา
ผมมีเรื่องอะไรสำคัญ
195 บาทหมดเลยนะคะ โอเค
งั้นก็คุยตรงนี้เลย
นี่เราอยากได้แมวตัวนี้
ร้านโต๊ะอาหาร
ลิงก็อยากได้ อันนี้ก็กบที่เราซื้อมา ปลาตัวนี้ไม่ค่อยอยากได้
หรือเขาสงสัยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณกันแน่
เราอยากได้เนี้ยชินชิล่า นะคะ อยากได้
ไม่มีคำว่าส่วนตัว
น่ารักค่ะ โอเค
ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าคุณเมเปิลต้องการอะไร
ตอนนี้ขยะ แบบ โอเคเต็ม
และฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะยอมปล่อยให้ลูกชายคนเดียวของฉัน
ค่ะ ตอนนี้ขยะแบบ
กลับไปเป็นชู้กับคุณหลวงให้คนอื่นล้อมล็อก
โอเคนะคะ โอเค เรามารีวิวกล่องนี้ ตัวนี้จะเป็นงู ก็คืองูตัวเนี้ยนะคะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ นี่วิสมีเอานี่ของเรา
ตามตะกิดไหมลูก ไปบอกให้เขารู้ว่าป้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเคลียร์เอง
กฤษ
แกะออกมาแล้วนะคะ นี่ อู้นี่มันจะมีอะไร เป็นเชือก รัดแน่นหนามาก
คุณออกไปด้วยคุณเดโช
นี่นะคะ จะเป็นตัวงู น่ารักอ่ะ
แล้วแต่จ้ะ
อันนี้มันก็จะไม่มีอ c เซสซอรี่เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย นี่แล้วเขาก็จะมีใบ อะไรอะบาบาบามาให้นะคะ ดูข้างหลัง นี่เราอยากได้แม่พันธุ์เปอร์เซียตัวเนี้ย ไม่รู้นะคะว่ามันใช่พันธุ์เปอร์เซียหรือเปล่า
หนูก็ควรไปค่ะ
นี่อยากได้ ตัวนี้ไม่ค่อยอยากได้นะตัวนี้อยากได้
ก็ ขอโทษนะคะ
นะ ตัวอื่นไม่มีชื่อกำกับเลยนะคะ นอกจากตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นอกจากตัวนี้นะคะ ก็ ดูข้างหลังมันจะเหมือนกับ มันมีเกล็ดด้วย <laughs> นะคะ
คุณแม่รู้เหรอคะ ว่าหนูจะคุยกับกฤษเรื่องอะไร
ก็โอเค โอ้ย ขยะของเต็มเลย
ทั้งสองห้องตรงนี้กับตรงนี้อ่ะได้งั้นเดี๋ยวเธอเอาแปลนทั้งหมดมาให้ฉันอ่านด้วยแล้วกัน
นะ
ลดา
ก็เดี๋ยวเราถึงเวลาแกะกล่องนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
พีท ฉันคุยงานกับลูกค้าฉันคุยไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้
ที่เราพูดไป
ไม่ได้พูดคุยไม่รู้เรื่องกันเนี่ยฉันบอกว่าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ผมยื่นขอคำสั่งศาลห้ามไม่ให้คุณพบกับลูกอีก
63 เอ้ย เฮ้ย 6 นาที จะบ้า 63 นะคะ พูดไป 6 นาทีละ
มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับคุณไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กันนะคะ
คุณจะได้ไม่ต้องมีภาระมากวนตัวกวนใจ
ได้
กวนเวลาทำงานที่คุณรักมากกว่าลูก ฝากดูแลลูกค้าด้วยแล้วกันนะ
แกะออกมาแล้ว
ใจมาก
นี่น่ารักค่ะ นี่ก็ราคา195 บาทนะ นี่เลยนี่เลยค่ะ
คุณระดาให้ดิฉันพาคุณไปดูพื้นที่ก่อนค่ะ
ขอโทษนะคะ
นี่ค่ะ
ผู้ชายที่ยืนคุยกับคุณระดาเมื่อกี้นี้
เสียงทีวีมันดังมากขอโทษด้วยนะคะ
ใครกันเหรอคะพอดี ฉันคุ้นหน้าเหมือนจะรู้จักค่ะ
ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ยินเสียง
คุณพีรพัฒน์อดีตสามีของคุณระดาค่ะ
ก็พยายามจะพูดให้ ดังๆนะ
เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แกะออกมาแล้วนะคะ
ผมไม่รู้นะว่าคุณเป็นคนจริงสัญญาอะไรกับลูก
แหละ
แต่ช่วยทำให้ได้อย่างที่พูดบ้าง ลูกร้องไห้ทุกครั้งที่คุณผิดสัญญา
นี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรลืมบอก
ยาดามันก็เป็นแค่เด็กอะประโยคไม่ได้
ตัวนี้จะเป็น Special Edition Pen นะคะ
ร้ายแรงอะไรขนาดที่คุณจะต้องมาขู่ฉันว่าจะฟ้องศาลอะไรเนี่ย
เห็นไหม
นี่คุณอย่าคิดว่าเด็กไม่รู้เรื่องนะ
Special Edition Pen นะคะ นี่เราอยากได้ตัวนี้
เด็กยิ่งเล็กเนี่ยหัวใจยิ่งเปราะบาง
นี่ที่เราซื้อมาคือตัวนี้
คุณทำร้ายจิตใจลูกจนซ้ำซาก
ลืมบอกไปว่ามันเป็น Special Edition Pen
คุณนี่มันเห็นแก่ตัวคิดแต่เรื่องของตัวเองอะ
ค่ะแกะออกมาแล้ว
เมื่อไหร่คุณจะเลิกด่าฉันสักทีฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ก็คิดให้มันได้สักทีสิ
เสียงทีวีดังมากขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ผมเองต้องดูดน้ำตามาด่าคุณให้คุณสำนึกในหน้าที่ของความเป็นแม่อยู่บ่อยๆเหมือนกัน
ครูนี่เขารัดแน่นหนามากเลยดู
เป็นหน้าที่ความเป็นแม่ แล้วจะทำไงคุณพีชจะฆ่าฉันให้ตายเลยไหม
อย่า ออกมาแล้วเชือก
ผมจะให้โอกาสคุณ
แกะออกมาแล้ว ตื่นเต้นอะ
ไปโทษลูก
โอ้ย
แล้วช่วยเห็นความสำคัญของลูกให้มันมากกว่าเงินที่คุณบูชาด้วย
ทำไมมันแกะอะไรขนาดนี้เนี่ย
คุณมันเลว คุณวางหมากเอาไว้แล้วสิ ให้ยาดามองในแง่ร้าย และให้นางยาดาเป็นนางเอกในสายตาลูก
ออกมาแล้ว นี่อันนี้จะเป็นใบบาบาบา มันมี
อยากมีเมียใหม่
สติกเกอร์ให้เป้าวะ
ต้องถือว่าเป็นเครื่องมือทุเรศ
หนูอยากได้สติกเกอร์อ้าย
ใครกันที่เป็นเครื่องมือทำลายความสัมพันธ์ ฮะ
นี่เขาจะมีสติกเกอร์มาให้ด้วย
ยังคิดว่าผมตามเมียคุณไม่ทันนะ
นี่เป็นแมลงเต่าทอง
ถึงผมพูดอะไรไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณมองเห็นความผิดของคุณอยู่ดี
สติกเกอร์น่ารักมากเลย นี
ถึง่เราจะแยกทางอย่าขาดจากความเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว
นะคะ โอ้ยสติกเกอร์เต่าทองอ่ะน่ารักอ่ะ
แต่เรายังมีหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ต้องช่วยกันดูแลลูก
นี่เราใส่รวมไว้กับของหนูนะคะ
ซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำไปจนตายจำเอาไว้ด้วย
นี่ เป็นแมลงปอ
แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นใบ
ก็ไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของพวกเราอีก
นะคะ ไอ้แมลงปอ น่ารักอ่ะ ดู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  ตรงนี้เขาจะเป็นลายอะไรเนี่ยนะคะ สวยมากเลย ปีกมันจะใสๆนะคะ นี่ปีกมันจะใสๆนะ ไอ้น่ารักค่ะดูดิ
กำลังเตรียมงานมั่นให้เป็นเปรตและนางฟ้า
โอเค นี่มันจะเหมือนตัวนี้เลยอ่ะคล้ายๆนะคะแต่มันไม่รู้ ปีกมันน่ารักมาก ไอ้ดูดิไอ้น่ารักอ่ะ
ใหม่ไฮคิวซูเปอร์โกลสูตรพัฒนาผิวขั้น
ดูมันจะมีจมูกเล็กๆด้วย รักอ่ะ
สถาบันวิจัยนิวทริเชียมี
นี่นะคะ
DHA 34 มิลลิกรัมต่อแก้วและ
อันนี้ของ แถมมัน
International จากธรรมชาติซิมไบโอติก
เขาเล่นหนามาก
เตรียมวันนี้ของเขาให้เป็นพื้นฐานสำหรับอนาคต
เนี่ย ย่า
เพราะว่าออกแดด
เดี๋ยว นี่
SPF สูงจริงเหรอแต่เห็นไหม
ถ่ายรีวิว
ยังมีฝ้าแดด
ถ่ายรีวิว
ก็ในแดดไม่ได้มีแค่ UVA UVB
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถม
อาบทำไร
มากับแมลงโป
ใหม่
นี่มันจะเป็นเค้กน่ารักมากเลย เค้กสีชมพู นะคะ
และ UVA 1 ที่การก่อให้เกิดฝ้าแดด
นี่ก็จะเป็นเค้กสีชมพู ชอบอ่ะ น่ารักมากเลย ดูดิ ดูดิ
ตรงนี้
นะคะ
จำเป็นไหมที่ต้องใช้ไอเดียไปด้วยปลดปล่อยไอเดียให้เต็มที่ด้วยเฟอร์นิเจอร์หลากเซตและของตกแต่งหลากสไตล์เซ็ตเดียวครบทุกห้องราคาเริ่มต้น
เนี่ยค่ะ นะคะ ก็ โอเคนะคะ
29,900 บาทถึง 17 กรกฎาคมนี้ที่ Index Living Mall
เดี๋ยวเราขอเก็บกวาด
เสียวฟันและเสียการที่คุณใช้อาจไม่เพียงพอ
ก่อนนะคะ น่ารักนะคะ
รู้สึกเสียวฟันอยู่ใช่ไหม
เอ้ย
แต่ตอนนี้
รู้สึก
Colgate Sensitive Pro Relief มี Pro Argin
ว่าอู้พุยปวดขา
ช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ปวดขามากเลยนะคะตอนนี้
เหนือช่องเสียวฟันที่เปิดอยู่ ช่วยปกป้องเหนือชั้น แล้วคุณก็กลับมากินของชอบได้อีก
โอเค
Colgate Sensitive Pro Relief ช่วยลดการเสียวฟันอย่างรวดเร็วและปกป้องยาวนาน
นี่ น่ารักนะคะ
Colgate ยาสีฟันลดการเสียวฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ รีวิวแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวกะจะมีคลิปหน้า
เพียงได้เห็นก็เท
ก็กะจะมีคลิปหน้าอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
หมดใจ ยิ่งได้ใช้ก็มีแต่ความสุข